ก่อนที่เราจะมาเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปหาน้อย คุณครูจะให้นักเรียนอ่านเศษส่วนก่อนนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไร เศษอะไร มีทั้งหมดกี่ส่วนคะ1 2 3 4 5 6
7 8 9
7 8 9 10 11 12อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เศษ
เศษ4ส่วน12
อันนี้คือเศษ4ส่วน12คุณครูถามว่าเศษ4ส่วน12เนี่ยมีค่ามากกว่าครึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งคะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าครึ่งถูกต้องค่ะน้อยกว่าครึ่งนะ ต่อมาอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เลือกสี
เศษอะไร
เศษ4ส่วน
อันนี้อ่านว่าเศษ4ส่วน6ฮะ
6
ไม่ใช่เศษ4ส่วน2นะคะ ให้อ่านว่าเศษ4ส่วน6ส่วนคือทั้งหมดนะคะเอาใหม่ค่ะต่อไป อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เศษ2ส่วน4
เศษ2ส่วน4เศษ2ส่วน4มากกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่งหรือเท่ากับครึ่งคะ
เท่ากับ
เท่ากับครึ่ง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
เศษ2ส่วน2
เศษ2ส่วน2เศษ2ส่วน2นี่มากกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่งเท่ากับครึ่ง หรือเท่ากับ1คะ
เท่ากับ1
อันนี้เท่ากับ1เพราะว่ามี1ชิ้นทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนเรียงตัวเนี้ย1 2 3 4 4อันเนี้ยเรียงจากมากไปหาน้อยมากที่สุดคือตัวไหนดูซิ อันนี้ระบายสีมากที่สุดคือไหนคะ อันสีอะไรสีอะไร สีอะไรคะมากที่สุด
เขียว
สีเขียวสีเขียวนี่มีค่าเท่ากับ1เข้าใจไหมคะตัวนี้คือเท่ากับ1นะ
1
เท่ากับ1ถัดมา อันไหนคะ
สีเหลืองเอ้ยไม่ใช่
สีไหนคะ
สีเหลือง
สีอันนี้ใช่ไหม ถัดมาคือตัวนี้ตัวนี้คือ มากกว่าครึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งคะ
มากกว่าครึ่งครับ
อันนี้คืออะไรมากกว่าครึ่งหรือน้อยกว่าครึ่ง
มากกว่า
มากกว่าครึ่งสองอันนี้อันไหนมากกว่ากัน สีอะไรมากกว่า สีฟ้าสีฟ้านี่มากกว่าครึ่งหรือเท่ากับครึ่ง
เท่ากับ
เท่ากับครึ่งและอันนี้ล่ะคะ
อัน
มากกว่าครึ่งน้อยกว่าครึ่งหรือเท่ากับครึ่ง
น้อยกว่า
น้อยกว่าครึ่งนักเรียนดูนะการเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปหาน้อยเรียงจากเท่ากับ1อันนี้คืออะไร มากกว่าครึ่งอันนี้
เท่า
เท่ากับครึ่งแล้วก็น้อยกว่าครึ่ง พูดพร้อมกันค่ะอันนี้คือ เท่ากับ1 อันนี้คืออะไร มากกว่าครึ่ง อันนี้คือ เท่ากับครึ่ง อันนี้ น้อยกว่าครึ่ง อันนี้คือเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย ทีนี้เราจะมาพิจารณาเศษส่วน4จำนวนนี้ว่าอันไหนเท่ากับ1มากกว่าครึ่ง น้อยกว่าครึ่งมาดูช่วยกัน เศษ5ส่วน9มาบอกคุณครูซิเศษ5ส่วน9เป็นยังไงคะ เศษ5ส่วน9เป็นยังไงคะนักเรียน มากกว่าครึ่งถูกต้องค่ะทำไมถึงมากกว่าครึ่งคะ เพราะว่า อะไรคะ
ครึ่งของ
ครึ่งของ9คือ 4.5 ถูกต้องค่ะ ต่อไปเศษ3ส่วน4เป็นยังไงคะ อ้าวโทษ เศษ4ส่วน3เป็นยังไง
สี่ 4 ส่วน 3มากกว่า
มากกว่าอะไร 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 เศษ4ส่วน3นี่เป็น เศษส่วนเกิน
เกิ น
ถ้าเศษส่วนเกินนี่แสดงว่ามีค่ามากกว่าอะไร
หนึ่ง
ถูกต้องมากกว่า1อันนี้มากกว่า1นะ อ่ะต่อไป เศษ7ส่วน15เป็นยังไง มากกว่าครึ่งหรือน้อยกว่าครึ่งคะคิดตามด้วยค่ะ
น้อยกว่า
เป็นยังไง
น้อยกว่า
น้อยกว่าครึ่งทำไมถึงรู้ว่าน้อยกว่าครึ่งคะเพราะว่า ครึ่งหนึ่งของ15คือ 7.5 อันนี้น้อยกว่าครึ่งนะ น้อยกว่าครึ่ง ต่อไปสุดท้าย เศษ3ส่วน6เป็นยังไง
เศษสามส่วน เท่ากับ
เท่ากับครึ่ง เพราะว่าครึ่งหนึ่งของ6คือ 3 เพราะฉะนั้น3เท่ากับ3ก็คือเท่ากับครึ่ง อ่ะตอบเขาให้เราเรียงจากน้อยไปหามาก หรือว่าจากมากไปหาน้อยคะ จากมากไปน้อยมากที่สุดคือตัวไหนดูสิ
มากไปน้อย มากสุด
มากที่สุดคือ
สี่
เศษ4ส่วน
สาม
3มาตอบดังๆพร้อมกันค่ะเศษ4ส่วน3ถัดไป คือตัวไหนคะ
เอ่อ
อันไหนอ๋อ
อันที่มากกว่าครึ่ง
อันไหนคะ
มากกว่า
เอาคุณครู เศษ4ส่วน3ไปละเหลืออะไร อ่ะต่อไปคืออะไรคะเศษ 5ส่วน9ถูกไหม เศษ5ส่วน9ถัดไปคืออะไร เอาเท่ากับครึ่งกับน้อยกว่าครึ่งอันไหนมากกว่ากัน
เท่ากับครึ่ง
เท่ากับครึ่งใช่ไหมเพราะเท่ากับครึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมน้อยกว่าครึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ
เศษ3ส่วน6
ต่อไปคืออะไรเศษ3ส่วน6ถูกต้องน้อยที่สุดคืออะไร
7ส่วน15
อ่ะเดี๋ยวคุณครูถามดีกว่ามีคนยุกยิกยุกยิกไม่ตั้งใจฟัง อ่ะ
หนูตอบนะ
คุณ ออมสิน น้อยที่สุดคืออะไรคะ คืออะไรออมสิน
คือ
เพื่อนเขาตอบไปจนหมดแล้วมันเหลืออันเดียวเนี่ย
เศษ
เพื่อนเขาจะตอบแทนแล้วนะออมสิน
ไม่แทนยกไป
ไอแทนช่วยเพื่อนหน่อยแทนอยู่ข้างๆกันนะช่วยเพื่อนหน่อย
7 ส่วน 15ครับ
เศษ7ส่วน15โอเคเก่งมากค่ะ อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะข้อที่เหลือทำเอง